ทุกคนชอบกินข้าวมันไก่แบบไหนกันบ้างอย่างทีมเนี่ยจำได้แม่นเลยตื่นเช้ามาจะต้องมีข้าวมันไก่เป็นมื้อเช้าตลอดเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แล้วข้าวมันไก่ที่ทีมชอบมากที่สุดเนี่ยจะต้องเป็นไก่ต้มผสมกับไก่ทอดใครชอบแบบนี้บ้าง แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยไก่ต้มจะต้องไม่เอาหนังเป็นคนไม่กินหนังมาตั้งแต่เด็กแล้ว วันนี้มีโอกาสร้อยวันพันปีได้ตื่นเช้ากับเขาก็เลยขอรื้อฟื้นความหลังกันสักหน่อย ขอไปซื้อข้าวมันไก่มากินตอนเช้ากันบ้าง ขอบอกเลยนะว่าข้าวหอมไก่นุ่มกรอบมากคิดถึงตอนเด็กเลยอะ
ข้าวมันไก่ตอนเนื้อแน่นเด้งฉ่ำไก่กรอบหอมเครื่องเทศร้านข้าวมันไก่บางน้ำเปรี้ยวตั้งอยู่ซอยพระปิ่นสามลองมาชิมกันดูนะครับอร่อยมากๆเลย